ตา ตอนนี้เขาเลื่อนขั้นไปแล้วเขาไม่ได้ใช้ชุดนี้แล้วไปเป็นออกหลวงราชตุรงลานไอเราก็เห็นว่าชุดเนี้ยมันว่างเพราะว่าการที่จะเป็นแม่ทัพเนี่ยมันไม่ได้เป็นง่ายๆมันต้องทำความดีออกสมรภูมิรบมันถึงจะได้ยศถาบรรดาศักดิ์มาได้เสียดายชุดไงก็เลยเอามาใส่โกโก้รับสมัครทหารให้คนอื่นเขาดูรู้ว่าเราเนี่ยเป็นแม่ทัพกับเขาบ้าง วันนี้ยังไม่มีใครมารับสมัครทหารเลยเว้ย เงียบจัง
ยังไงนะฮะไอ้เต่า
ทำไมอ่ะ
นี่มันหลายปี ฮะ10 กว่าปีแล้วยังไม่เจอแม่ทัพมนตราเลย
เอา เขาอยู่หลายที่
นี่กูแก่สองรอบแล้วนะกูยังไม่เจอมันเลยเนี่ย
แก่อะไรสองรอบแก่รอบเดียวเนี่ย
ไป เจอใครถามเลยรู้จักหรือเปล่าแม่ทัพมนตรา
เดี๋ยวกูรู้แล้ว
เสียเวลาจริงๆเลยอยู่กับมึงเนี่ย ขอบคุณครับ ต้องจังหวะของวันด้วยนะครับ
พี่ พี่
เอาสวัสดีน้องเอาสวัสดีโทษทีโทษที
ฟังอะไร
เอากำลังฟังเพลง
เพลงอะไร
อุ้ยเอา มึงไม่รู้จักไงเพลงเนี่ย เนี่ยสอนพระรามเขากำลังดัง
เหรอ
โอ้ชอบมากเลยฟังทุกวันเลยช่วยเขาปั่นวิวสงสารเขา
สงสารเขาทำไมแล้ว
เอาเขาก็จะได้มียอดวิวเยอะๆไงมึงเชื่อไหมเนี่ยตอนเนี้ย2 ล้านกว่าวิวเนี่ยกูปั่นไปประมาณ 50,000 กว่าแล้วเนี่ย
โอ้
คนเดียวอะฟังทุกวันชอบเขาแล้วตอนนี้นี่กำลังเล่นละครด้วยชอบ
นี่สอน เรื่อง
ไอ้ลิเกหมอลำอะ
เขาได้เป็นตัวอะไร
พี่อินดูทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ ยกเว้นวันพระกับวันโกน กูถือศีลไงไม่ได้ดู
พี่อินไง
เออพี่อิน
กูกนกเว้ย ไม่ใช่คนละเรื่องดีกว่า
มึงเป็นใครเนี่ย
ฮะ
เป็นใครเนี่ย
พี่ไม่ผมมาต้องถามว่าพี่เป็นใคร
เอาแม่ทัพไง
เป็นแม่ทัพ
เออ
ทัพหมูหรือทัพวัวล่ะ
ทัพบัวอะไรเนี่ย กูฟังเพลงอยู่มึงนี่
เป็นก่อนพี่หญิงแซว
ชอบปะจี
เดี๋ยวค่อยฟังยนเป็นงานเป็นการก่อน
ร้องทุกวัน ทำไมอะมาทำอะไร
ไปโอ้โหนี่ชุดอะไรเนี่ย
เอาชุดแม่ทัพดิ
เหรอ
เออ
ชุดแม่ทัพ
ใช่
พี่เป็นใครเนี่ยใส่ชุดแม่ทัพด้วยเนี่ย
มึงเห็นยศถาบรรดาศักดิ์กูใส่ชุดแม่ทัพขนาดนี้มึงน่าจะจำกูได้นะเพราะทุกคนในเมืองเนี่ยรู้จักกูหมด แม่ทัพบนตา ขยันถามมึงฟังเพลงกูดีกว่า ถามอยู่นั่นแหละจะเป็นทหารไหมถ้าไม่เป็นก็กลับไป
อะไร
แม่ทัพมนตา
เออ
มีลาบลอยมาฝาก
มีลาบลอยมาฝาก
ใช่
ลาบอะไรของมึงวะ
เดี๋ยวรอแป๊บ
ยังไง อะไร ก็พูดมาสิ คุยไม่รู้เรื่องอีกแล้ว
เดี๋ยวหาว่ากูไม่ส่งซิกเลยนะ
เออ พี่ครับสวัสดีครับพี่
ดีเอ้ย เฮ้ยถือมีดดีๆเลยวะเฮ้ย
ขอโทษครับพี่
ไอ้ห่า
ไม่ได้ตั้งใจครับพี่
มันแหลมมันอันตรายเดี๋ยวถ้าเกิดพลาดพังมาแทงคอกูเสียหมด
จริงเหรอพี่
ฟังมานานแล้วเปิดฟังมานานแล้วลองร้องเองมั่งที่
อยากให้ร้องให้ฟังไงเอาเพลงอะไรเพลงนี้เลยไง
ใช่ เพลงนี้แหละ
เพลงนี้เลยก็ได้พี่
เพลงนี้นะ สอนพระรามชุบพี่ชอบ
ครับครับ
ฟังเปล่า
ฟังครับ
เปรียบตัวข้านี้ดังศรพระรามจะติดตามไปผู้ใดก็ตามต้องลงมนตา
พี่ พี่ และหยุดยากเขาด้วย พี่
อะไรอ่ะ
เสียงอย่างนี้เดี๋ยวผมออกทุนให้ 20,000
ไปอัดเพลง
ออกรถเลยมอเตอร์ไซค์ขายก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกรวยตายเลยพี่
<laughs> ไม่เกี่ยวกับเพลงนี่
ไม่เกี่ยวเลยไม่ต้องร้อง
กูจะร้องเพลงกูไปขายก๋วยเตี๋ยวบ้าเลยมึงอะ
พี่ที่พี่ร้องเมื่อกี้เนี่ยพี่ไม่ต้องพยายามเพี้ยนหรอกพี่
ทำไมอะ
เพราะโดยธรรมชาติพี่ก็เพี้ยนอยู่แล้ว
เอ้ยน้อง อย่าดูถูกพี่นะเว้ยไอ้นี่
ผมชอบ แล้วพี่เรียกผมมาทำไมเนี่ย
เอาไม่รู้ก็เอ็งมีอะไรปะล่ะเฮ้ยไอ้นี่อะไรรับรอย
อะไร
ก็มีธุระอะไรล่ะเห็นนั่นเขาบอกว่ามีธุระไม่ใช่ไงเราอ่ะ
อ๋อ พอดีว่าผมมีธุระกับคนในเมืองครับพี่ มาทำธุระแทนแม่โอ้แต่เห็นพี่แต่งตัวนี่ไม่ธรรมดานะเนี่ยพี่ถ้าจะยศใหญ่นะครับเนี่ย
เหรอ เอาต้องใหญ่อยู่แล้วพี่ต้องยิ่งใหญ่ในเมือง
พี่ก็ต้องรู้จักคนเยอะสิครับ
โอ้ยในเมืองพี่กว้างขวางรู้จักหมดไอ้น้อง
ดีเลยผมจะมาใช้หนี้แทนแม่ครับพี่
เฮ้ย ลูกกตัญญูดีแล้ว
ครับ
เท่าไหร่อ่ะ
3,000 บาท
โอ้ยตั้ง 3,000 เลยเนี่ย
ใช่ครับ
และจำได้ป่าวว่าเป็นใครอยู่ในเมืองเดี๋ยวพี่ไปตามให้
รู้ชื่ออย่างเดียวไม่เคยเห็นหน้าเลย
รู้แต่ชื่อ
ใช่ครับ
ไม่เคยเห็นหน้า
ครับพี่
ชื่ออะไรบอกพี่มาเดี๋ยวพี่ไปหาให้
ชื่อว่าแม่ทัพมนตราครับ
ไอ้นี่เขาจะมาใช้หนี้แทนแม่ 3,000 แต่ไม่เคยเห็นหน้าเจ้าของนี่จำได้แต่ชื่อไอ้เราก็แต่งตัวเป็นแม่ทัพมนตานะก็ฟันแม่งหนอๆเลย 3,000 ไปนะฮะ
คุยคนเดียวเหมือนกูเลย
อะไรวะ
วิ่งในตีนแตก
ไอ้น้อง
ครับพี่
ไม่ต้องเดินให้ไกลแล้ว
พี่รู้จักไหมเนี่ย
รู้จักดีคนเนี้ย พี่นี่แหละ 3,000 ใช่ไหม
3,000ครับพี่
พี่นี่แหละ แม่ทัพ มนตรา 3,000 ควักมา
แม่ทัพมนตรา
ใช่
มึง ตาย
โอ้ย คนหลุด
มึงนี่
กูไม่ใช่คนตากูเล่าแล้ว
เอา
ไม่ใช่คนตา
เว้
ไอ้แม่ทัพบุญตากูไม่ใช่เลย
ย เอาแล้วครับ
อยากจะฆ่ากู
เอา
มึงอย่ากินลงมา
เว้ ย
โอ้มันตามจริงด้วยอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ยโอ้ ตามถึงอะไร ไปกันแล้วว่ากันเลย ไปแล้ว
โอ้โห โอ้พระเอกศรรามเราลงทุนวิ่ง